ครับต่อไปเชิญทีมเอสเอ
รอบแปดทีมสุดท้ายครับ
เอฟ ซีนะครับกับ
ระหว่างทีเคหนึ่งกับกุหลาบนนท์สองศูนย์สอง
จังหวัดชายแดนนะครับ ขอใครมีใครมาครับเพื่อเป็นตัวแทนเข้ารอบนะครับ
นี่นะครับ ทีม
ใน ที เค หนึ่ง โอ้ขนมาเพียบ
จะขอประกาศทีมที่
ขนมาดาหน้ามาไว้ตรงตรงบาร์เต็มไปหมดแล้วแล้วหย่อนมาหนึ่งศูนย์แล้วครับ
ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทีมที่
กุหลาบนนท์ตอบโต้อย่างไร
ก็ไม่ต้องเสียใจ
ตอบโต้อย่างไรสองศูนย์แล้วครับ
เราลงสิทธิ์กันมากนะครับ
กุหลาบนนท์ต้องทำสองวิธีครับเอาบอลคืนกลับไปหรือยิงเพิ่มให้ได้ครับ
ทีมที่ไม่ได้เข้ารอบก็ไม่ต้องเสียใจนะครับโอกาสหน้าเราพบกันใหม่นะครับตอนหลายลีกนะครับ
สามศูนย์แล้วครับ
มี
กุหลาบนนท์จะเอาคืนยังไงครับ
ก็จะ
ตักคืนไปไหม
ลำดับที่
หรือยิงกลับมาได้เอาคืนมาได้ครับเหลือสองศูนย์
สองนะครับ วชิระธรรม
นะครับรอบนี้ทำสองทำสองวิธีนะครับยิงลูกของเราให้ได้มากกว่า
ที่สิบ ลำดับที่สิบห้า
หรือ
บี สี่สวนกุหลาบ
ตัดคะแนนฝ่ายตรงข้ามโดยการเอาลูกบอลของเขาคืนกลับเข้าไปนะครับ
ลำดับที่สิบสี่ เอ หนึ่งแปดบ้าน
แหมไม่ทันใจจริงมาเป็นต้นบังคับซะแล้วครับวันนี้
ลำดับที่ บี ยี่สิบพันดอนวิทยา
เอาละครับวันนี้สองศูนย์อยู่ครับ
ลำดับที่สิบสอง
ที เค หนึ่งย้อนมาสามศูนย์ครับสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ
ทองอภินโรธวิทยาคมสอง
ทีเค หนึ่งไม่เคยแพ้ใครครับ
เหตุผลที่ครูใส่สองเพราะว่ามันมีมากกว่าหนึ่งทีมนะครับ
สามแล้วก็ แล้วก็แล้วก็สี่ศูนย์แล้วครับ
ลำดับที่สิบเอ็ด เอ เก้า ชัยภูมิภักดีชุมพลหนึ่ง
กุหลาบนทำยังไงครับเหลือเวลาอีกนาทีครึ่งครับ เอาละครับตักขึ้นมาหนึ่งนะฮะ เอาไงดีครับ เดินหน้าเต็มตัว ทางนู้นก็มาเต็มเหมือนกันครับหย่อนมาบล็อกไม่อยู่ครับเป็นห้าศูนย์แล้วครับ ห้าแล้วก็หกศูนย์แล้วครับหุ่นยนต์ขอรีไทายยกมาครับเอาบอลออกแล้วก็เริ่มต้นใหม่ โอ้ยิงเอาอีกแค่เจ็ดศูนย์แล้วครับ โอ้ ที เค หนึ่งนี่ น่าสนใจเลยครับ นาทีสุดท้ายแล้วครับ กติกาน็อกยังอยู่นะครับเท่ากับสิบสามศูนย์ก็จะอาจะกลับคืนมาหนึ่งลูกครับเจ็ดต่อหนึ่ง เจ็ดต่อหนึ่งป๊อกเอาไม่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 ข้ามมาครับทิมไหมก็ทิมไหมทิมไม่ทิม ตักมา ไม่อยู่ครับยังอยู่บนคานอยู่ฮะ ทิมไม่ทิมฮะทิมไม่ทิมเอาตอนนี้ลุ้นกันนะครับแหมบี้กันเหลือสามสิบวินาที ยกมาโดนโดนฝั่งนั้นทิมกลับมาครับน้ำไปกดไปโอเต็มเหนียวครับเก้าต่อหนึ่งแล้วครับ บางทีมันคิดได้แต่มันทำไม่ได้นะคิดได้นะแต่ทำไม่ได้ อีกยี่สิบวินาที ยี่ห้ออะไรฮะยี่ห้ออะไรฮะเขาบอกแท็บเล็ตไม่ดีครับ โดนไปอีกสิบสามวินาทีครับตอนนี้เก้าต่อหนึ่ง โอ้โห กุหลาบนนท์กำลังจะกลับนนทบุรีแล้วครับ หมดเวลาจบที่สิบต่อหนึ่งครับสิบต่อศูนย์